สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวาดรูปมะเขือเทศกัน นะครับ สีที่จะใช้นะครับมีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีน้ำเงิน สี่สีนะครับ เริ่มต้นนะครับใช้ดินสอนะครับ วาดวงกลมก่อนนะครับ เราจะวาดมะเขือเทศนะครับ เหมือนส้มเลยนะครับ เราจะวาดวงกลมก่อน เห็นไหมครับ ขั้นตอนที่1นะครับ วาดวงกลมก่อน จากนั้นนะครับ เราจะมาวาดจุกของมะเขือเทศกันนะครับ จุกของมะเขือเทศจะเป็นแฉกๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงสีกันแล้วนะครับ สีแรกที่ครูจะใช้นะครับ สีแดง ระบายสีแดงนะครับ ระบายไปในทางเดียวกันนะครับ เบาๆมือ จุกตรงนี้นักเรียนระบายทับไปก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาระบายเสริมทีหลัง เบาๆมือนะครับ จากสีแดง ต่อด้วยสีส้มครับ ผสมสีส้มลงไปนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นตามด้วยสีเหลืองครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ สีน้ำเงินครับ เราจะใช้สีน้ำเงินนะครับ มาทำเงาตรงที่เราลงสีแดงไว้หน่อยหนึ่งแบบนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นเราจะใช้สีแดงนะครับ มาทับสีน้ำเงินอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาทำจุกตรงนี้กันนะครับ ครูใช้สีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ใช้สีน้ำเงินวาดแบบนี้เลยนะครับ วาดก้านนะครับ จากนั้นก็วาดใบ กดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ติด เห็นไหมครับ พอสีน้ำเงินเสร็จแล้วปุ๊บ ใช้สีเหลืองนะครับ ทับสีน้ำเงิน แบบนี้ จะเกิดสีเขียวเกิดขึ้น จากนั้นนะครับ ทำเงาด้านล่างหน่อยนึงด้วยสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้ครับ เงาต้องเข้มๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับมะเขือเทศของเรา ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับ นักเรียนลองฝึกดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ